แล้วครับกำมังครับผมกำมังไซส์งามๆอยู่ครับผมนะ ผักตบลอยมาเต็มเลย ตะเพียนครับนั่นนะตะเพียนครับผม ไซส์งามๆอยู่ครับไซส์งามๆไซส์งามน้ำแรงขนาดนักเลยครับนั่นน่ะ กว่าสองขับเอาอยู่ครับ <laughs> ยังมีมาอยู่ครับนั่นน่ะ ปลาหมอครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับขอสวัสดีเพื่อนๆปีๆน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Fishing ครับผมก็เช่นเคยครับอยู่กับผมครับนารามคนเก่าคนเดิมครับผม <laughs> ก็วันนี้ปานาน่ามายังหมายคลองระพีพัฒน์อีกแล้วครับผมคลองระพีพัฒน์ช่วง คลอง3ครับผมเนาะกับเยื้องๆกับหมู่บ้านอากาศนะครับเนาะ ใกล้ๆกับเซเว่นนะครับเลยเซเว่นมาหน่อยนึงครับผมสำหรับ จุดนี้ครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ฝนตกครับผม2 วัน 3 คืน 3 วัน 2 คืนนะครับเนาะยาวเลยครับเนาะ ก็ ผมจะไปไหนครับผม กลับมายังคลองระพีพัฒน์ดีกว่าครับผมเนาะไปไกลๆก็กลัว ไปแล้วก็ฝนตกสะห้ำเนี่ยเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นก็คงก็เก็บหมายใกล้ๆบ้านแล้วครับวันนี้ก็มาเช็คหมายใกล้บ้านแต่ว่า ระดับน้ำขึ้นนะครับเนาะ ขึ้นมานิดหน่อยครับผมกระแสน้ำก็ ค่อนข้างจะแรงนิดนึงแต่ว่าอาจจะ น่าจะแรงหลายต่อใดนะครับเนาะแต่ว่าจะมีปลา เข้ามากินเขาก็ยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเพราะว่า ช่วงก่อนหน้าฝนตก ยาวเลยครับผมแล้วก็ตกหนักเลยครับผมเนาะ ตอนนี้เพิ่ง ฟ้าเพิ่งจะเปิดนะครับผม กับหลายวันที่ผ่านมานะครับ ก็อุปกรณ์เหยื่อก็ได้เซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้ลงแค่3 คันครับผมเพราะว่า หน้างานมันแคบครับผมวันนี้ ก็ลงหลายมาได้ครับผม จะเป็นกอพักตบเต็มเลยครับผมเนาะตรงนี้เหยื่อที่ใจวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อสูตรใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมาลองเหยื่อสูตรใหม่ละ ก็เหยื่อสูตรนี้ก็ปลาจะเข้าดีหรือว่าอาจจะไม่กินก็นะครับก็ต้องมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับสำหรับเหยื่อสูตรนี้ครับผม ถ้าจะได้ ส่วนผสม ของเหยื่อจะได้ก็ผมก็จะ คือไว้ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมครับผมเนาะสำหรับ เหยื่อสูตรใหม่นี่นะครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า เหยื่อสูตรนี้ปลาจะเข้าดีก็นะครับเนาะ หรือว่าจะบ่เข้าอยู่เลยนะครับเนาะ <laughs> ก็ต้องมาลุ้นกันครับ ก็ตอนนี้เวลา ก็เที่ยง5 นาทีแล้วครับนั่นแหละ เดี๋ยวไปลงได้แหลกไปพร้อมๆกันเลยครับ มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับเหยื่อสูตรใหม่วันนี้ครับผม ครับ สามคัน แต่ก็หน้าดินเกี่ยวเม็ดโฟมเหมือนเดิมครับผมเนาะไปลุยกันครับ ลงไปเรียบร้อยครับ3 คันครับผมวันนี้ครับผม มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับกระแสน้ำก็ ค่อนข้างจะแรงอยู่ครับผมแรงกว่าที่คิดครับสำหรับวันนี้ครับผมเนาะมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับ3 คันครับเหยื่อสูตรใหม่ คลองระพีพัฒน์ช่วงคลอง3วันนี้ครับผมเนาะ เกมแรกมาแล้วครับนั่น กำมังครับ ใส่ขาวใส่ขาว จะไม่มีปลานิลนะ กระแสน้ำแห้งขนาดนักเลยครับท่านนะ แล้วก็ ผักตบลอยมาเต็มเลย เป็นขบวนขบวนเลยครับผม น้ำแห้งครับก็เลยต้องเปลี่ยนตะกัวเป็น25 กรัมเลยครับท่านนะ25 กรัมก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าก็ยังไหลไป ตามน้ำอยู่นิดหน่อยครับผม แล้วครับกำมังครับผมกำมังไซส์งามๆอยู่ครับผมนะ ตัวยังใหญ่เลยครับนั่นน่ะ โอ้โห ตะเกียนครับนั่นแหละ ได้อยู่ครับใส่เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ทอดกรอบ กับน้ำพริก แหงครับนั่นน่ะ น้ำแรงขนาดนักเลยครับนั่นน่ะ กว่า2 กรัมเอาอยู่ครับ น่าจะประมาณ30 กรัมพุ่นละครับนั่นน่ะแต่ว่าผมเปลี่ยนแล้วครับตามนี้ มังครับแล้วนะใส่งามๆอยู่ครับผม โอ้ครับทุก ยิ้มจิ้วจิ้วจิ้วเหมือนจะ เอ๊ะมันเหมือนจะ เกอร์หรือเปล่า มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผมเรื่อยๆครับกำลังครับมาเรื่อยๆครับผม ใส่กะ ใส่งามๆอยู่ครับผมนี่ บ่าย 2 โมงแล้วครับตอนนี้ครับผม แค่ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วครับ ผ่านเรื่องเนี่ยชั่วโมงเดียวครับชั่วโมงสุดท้ายแล้ว วันนี้ มีเวลาแค่3 ชั่วโมงครับผมเนาะ มาลุ้นดูว่าจะได้แต้มเพิ่มก่อนนะครับนะ ใส่ไงมั่มแล้วครับนั่นน่ะดูอ๋อเด้อเด้อเด้อ ตัวยางไง <laughs> นิดเดียวนิดเดียว ดูกระแสน้ำนะ น้ำแรงเอาเรื่องเลยครับผมดู จากพักตบไหลไปเลยครับผม กำมังกำมังจ้า ใส่งามๆอยู่ครับผม ลงต่อครับผม เขียนครับนะ เขียนครับผมใส่งามๆอยู่ครับใส่งามๆใส่งาม เขียนครับนะใส่งามๆเลยครับผมนี่ เวลาเขาก็จะหมดแล้วครับนั่นแหละ เกือบจะบ่าย 3แล้วครับผม อันนี้ก็เก็บไปเลยครับผม เหลือ รุ่นแถม2คันครับนั่นแหละ หมดเวลาแล้วครับนั่นนะเวลาหมดแล้ว <laughs> ผมกับเข้าแล้วครับ2 คันนี้ แล้วก็เก็บ ขึ้นแล้วครับผมเนาะ <laughs> ยังมีมาอยู่ครับท่านน่ะ ป่าหมอครับผม <laughs> ปิดท้ายครับผม ครับตอนนั้นครับผมก็หมดเวลาหมดแล้วครับ ไปเก็บตัวเก็บอุปกรณ์ไปปกติเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ครับผมกับไม้ ของระพีพัฒน์ช่วงของสามวันนี้ครับผมเนาะ จะพอได้แต้มได้ตัวอยู่ครับผมจะพอได้ทอดนะครับเนาะ <laughs> ก็เป็นสายขาวครับผม ตะเพียนกระมังครับผมแล้วก็มี ปลาหมอ ลงมาตอนไม้สุดท้าย ตัวหนึ่งครับผมแต้มหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปชมผลงานของวันนี้ก่อนครับกับ เบ็ด3คันกับเวลา3ชั่วโมงครับผมวันนี้ครับผม ครับผมนั่นน่ะ ก็พอได้ทอดอยู่ครับผม <laughs> ครับผมประมาณนี้แหละครับผมผลงานวันนี้ครับกับหมายของระพีพัฒน์ช่วงของสามครับผมเนาะ ครับผมนั่นนะครับก็ประมาณนี้ครับผมกับผลงานของวันนี้ครับกับหมายของระพีพัฒน์ช่วงของสามวันนี้ครับผมเนาะ ก็พอได้แต้มด้วยตัวครับผม ก็พอได้ปากกลับไปทอดอยู่ครับ <laughs> ก็ส่วนมากก็จะเป็นสายขาวล้วนๆเลยครับผมก็ กำมังตะเพียนนะครับเนาะ แล้วก็มี ปลาหมอครับผม ตอนไม้สุดท้ายช่วงสุดท้ายพอดีครับผมได้มาแต้มหนึ่งครับผมสำหรับวันนี้ครับผม ก็สรุปวันนี้ก็กระแสน้ำค่อนข้างจะแห้งครับผม ตะกัว25 กรัมเอาไปอยู่ครับผมวันนี้ <laughs> กระไหลไปตามน้ำครับผมแล้วก็สวะใต้น้ำครับมาครับกระแสน้ำนะครับเนาะ หลายอยู่ครับติดมา ดึงขึ้นมากับติดตะกงตะกร้อมากับปุ๊บเป็นขวดเหมือนกัน <laughs> นี่ก็มีเวลา3ชั่วโมงครับผมเนาะก็ใช้เวลาไป3ชั่วโมงครับกับเบ็ด3คันครับสำหรับวันนี้ก็พอได้ปลา กลับไปทอดที่บ้านอยู่ครับผม <laughs> ก็โอเคครับผมก็ วันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆปีหน้าๆไปก่อนครับผมก็ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมกับช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆนะไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผม